เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ao Oni กันอีกแล้วนะครับ อ่า ซึ่งวันนี้นะครับเรามี เออไม่มีอะไรมากนะฮะ เราจะมาเล่นเกม Ao Oni เนี่ย เออ อ่ะ จาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งมิคางนะครับ เขาได้มีเสียงกรีดร้องอ้าวอ้าวอ้าวเสียงอ่อยนะครับ ไม่ใช่นะฮะ อ่า มีถั่วไหม สัตว์ มีถั่วไหม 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 มีถั่วไหมมึงตามกูไม่ทันเนี่ยมึงตามกูไม่ได้ เอ้ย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 ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก มีถั่วไหม มีถั่วไหมเฮ้ยเออเออมองหน้าเอามองตากันเอามอง เอา เอา เอาจับจับ เอาเขย่าเขย่า เอาเอาเอาเอ้ย ยังไงยังไงมึงก็ไม่ได้แดกกูหรอก ไปไปไป ไปไกลซะไอ้น้อง บอกเลยยังไงมึงก็ไม่ได้แดกกูหรอก เออกูเซียนกูเซียน มีถั่วไหม มีถั่วไหม เขาน่าจะตายหาแล้วนะครับอ่าจบเกมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรมีครั้งก็ตายหาไปแล้วครับเราจะทำการเซฟนะครับเออ ปลอดภัยสบายหายห่วง ห้องนี้คือห้องอะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเก้าอี้ เก้าอี้มาจากไหน อะไรเนี่ยแท่งแท่งกัญชา แท่งอะไรอยู่ด้านบนแท่งอะไรอยู่ด้านบน เอ้ย เอ้ยนี่เก็บแม็กโอ้ฉันพบหัวแบนอะไรวะหัวแบน ลงนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย กูว่าน่าจะเขียนเก้าอี้ไปตรงนั้นเนี่ยเลยมันมีแสงอะไรวาววาวาว เอาเฮ้ยเขียนได้ด้วยโอ้โหเฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วดันยาวดันยาว ครับอ่าจังหวะนี้ โอ้โหมีรถแถวบ้านหน้าผมนะฮะไม่ต้องถาม ฉันพบกุญแจคุกใต้ดินนะฮะเออ โอ้ยเมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหมครับ อ่ามีถั่วไหม ลองถามมาไปก่อน มีถั่วไหม อุ้ยเฮียผีใส่วิกเฮ้ย อย่าอย่าไอสัตว์ใส่วิกใส่วิก มันก็แค่เป็นผีตัวเดิมนะครับแต่แค่ใส่วิก ไอ้เหี้ยกูโดนตุยกูโดนตุยไอ้ โอ้ มีถั่วไหม เป็นไงล่ะไอสัตว์มีถั่วไหมตายห่าเลย มีถั่วไหม ถั่วพองโอ้โหย โอ้ยแค่นี้ด่าพ่อ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่ามาไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยกูติดอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ง้อก็ได้ไอ้คุกหัวคุยกูอยากเห็นผีใส่วิกเขย่า เขย่าคุกสักหน่อย ต้องไปเปิดตรงนี้ใช่ไหมโอเคกูได้ก็ได้ อ่าก็ได้ก็ได้ ตายมาสองรอบแล้ว เอ้ยไม่ใช่เปิดทิ้งไว้เออเขาแน่แหละ จากตามตามหลักทฤษฎีนะครับโอ้โหมันต้องไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอ่า อ่าว่าไงบิดถั่วไป ถั่วพอง โอ้โห ฮะผีใส่วิกผีใส่วิก เออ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 ยัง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 บอกเลย ไม่ได้แดกกูหรอกคราวเนี้ยแหละ ยังไงเอามองตากันเอามองมองไปประกาศเลยสัตว์เดือดท้องไหมเนี่ย เออมีวิกด้วยรู้สึกว่านายดูดีมากเลยนะเนี่ย ยังไงเขย่าเหมือนเดิม โอ้โหมันไหมล่ะมันไหมล่ะ อืมไอสัตว์ ตอนแรกเป็นผู้หญิงทีแม่งกลายเป็นผีผีอาเบะแม่งปุ๊บแม่งมีหนวดเลย มีวิกอีกต่างหาก แล้วมันเป็นไงว่ามันโดนกัดเหรอกลายเป็นซอมบี้เหรออืม ไปเราต้อง save นะครับมาได้แล้วก็ปุ๊บต้อง save เอามีตู้อยู่ตรงนี้ไม่บอกวะ ไอ้เหี้ย save ไปก่อนไม่เป็นไร เอามีทางไปตรงนี้อีก เอาอะไรวะมันมืด มันมืดเหลือเกิน ใช้ไฟแช็กแง่ อุ้ยเหี้ยกูตกใจสัส นั่นคืออะไรวะน่ะ คืออะไร คุก คุกมันมีอะไรวะ กูเข้าใจแล้วกูเก็ตแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เราเอง
เอาเหรอโอ้คุณเจนะครับ ขอโทษขอโทษทีนะครับพอดีว่าผมกำลัง cast เกมอยู่ครับ
อ๋อมาแจมแล้วมาแจมแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เข้ามาแจมแล้ว
เข้ามาแจมแล้ว เข้ามาแจมแล้ว เฮ้ยผมผมผมเล่น Ao Oni อยู่เออ ล็อก
แค้น Ao Oni อยู่ใช่หรือไม่
ใช่แล้วครับ
ข้ารู้ทัน
ข้ารู้ทัน อ่า
ค่ากี่
แล้วไปไหนมาเนี่ยครับ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเลยเอออยู่ดีๆก็แบบหายไปยาวเลย
อ๋อพอดีพอพอพอเข้าวงแล้วรู้สึกแบบเวลาพูดเวลาพยายามจะพูดอะไรมันก็ไม่มีใครฟังก็เลยแบบเออออกไปให้มันสงบกว่านี้แล้วค่อยเข้ามา
อ๋อ พรุ่งนี้หยุดไหมครับ
มันเป็น safety
พรุ่งนี้หยุดไหมครับ
หยุด
อ้าว หยุดเหมือนกันครับ
อ้าวไม่แค่เกมต่อ เออใช่ไปซื้อ Angel of Death มาจะเล่นดีหรือไม่เล่น
เล่น เอา เล่นเลยครับ เชื่อผม
ไม่เล่นขี้เกียจ
แน่โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วมันต้องกดมั่วๆถึงมันจะได้
แชร์หน้าจอสิอยากเห็น
แชร์หน้าจอซิอยากเห็น ได้ครับ
แชร์หน่อยครับ
เอามันแชร์ไม่ได้ครับ
Please อ๋อแล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลย ว่าจะไลฟ์ตอนกลางคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูใต้คลิปครับ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปดูหลังคลิป เออรอนอัดเสร็จ
เออ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปดูหลังคลิปที่เขาอัด กันนะครับ
ครับ <laughs>
และกูก็จะพิมพ์เป็นแรกนะครับ
เหมือนแหละ
กูเป็นแรกเว้ย
ผมเพิ่งทำเองเนี่ย
เยสเป็นแรก แล้วเขาไม่นอนกันหมดแล้วล่ะ
ครับเขาน่าจะแยกย้ายกันไปหมดแล้ว เออ
เออพี่ออยเขาแคสเกมนี้ด้วยว่ะ
ห้าสามเจ็ดหก ไม่ไม่รู้ครับ เออทำตามความฝันพี่ออยเออทำ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าสามเจ็ด
หนูไม่รู้หนูเมา
ห้าสาม ห้าสาม
เดี๋ยวถ้าเกิดแคสเกมเสร็จเมื่อไรบอกนะว่าไม่อยากกวน
อ๋อไม่อยากกวน นะครับเดี๋ยวไม่เกินสิบนาที อ่า
อ่าเดี๋ยวจับเวลา
ตอนนี้เล่นไปแปดนาทีละ
เจียมเจียมเจียม
เออกุญแจอยู่ไหน มีการ save ตรงนี้ต้องมีการ save อุ้ยเฮีย มีถั่วไหม มีถั่วไหม อือหือไอ้เฮียนี่มึงจะเอาไงกูวะ อ่าเสียงเพลงหายแสดงว่ามันก็โอ้ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้มีคางไอ้ผีใส่วิก เอ่อ โอเคครับอ่า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบไปด้วยนะครับไว้มาต่อกันพรุ่งนี้อ่า ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอ่ามันต้องมีต่อ เอาแม่งจบเลยเกมนี้